สวัสดีทุกท่าน ที่เข้ามาชม ช่อง Pa indy channel นะคะ วันนี้ จะพา พี่ตะวันหรือน้องตะวัน ไปหาหมอค่ะ ถ้าจะเล่าคือว่าน้องน่ะป่วยไม่สบายตั้งแต่อายุ สี่ขวบครึ่ง จนถึงเดี๋ยวนี้ก็ หายแล้วล่ะค่ะ แต่ต้องไปหาหมอทุกวัน เอ ตามที่หมอนัด <coughs> บางทีก็ สามเดือน หนึ่งเดือนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า จะห่างไปแล้ว ได้ไปหาหมอประมาณ สามเดือนครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนน่ะไปหาหมอที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น เดือนหนึ่ง สามครั้ง แต่ว่าเออเล่าใหม่ ตอนแรกๆน่ะ คือไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ศรีนครินทร์น่ะเกือบปี แปดเดือนกว่า ทีนี้ก็ห่างออกมาเดือนละสามครั้ง เดือนละครั้ง รักษาจน อายุ สิบห้า สิบหกปี ก็เลยส่ง กลับมาที่จังหวัดเลย ทีนี้ก็ มารับยาที่จังหวัดเลย จาก เดือนหนึ่ง นัดครั้งหนึ่ง ต่อมาก็ เสียงรถดัง ตอนนี้ก็ประมาณสามเดือนครั้ง <coughs> เพราะว่า น้อง อาการดีขึ้น หายก็เป็นได้เห็นเขาพูดเมื่อวานนี้ว่า เออเขาหายแล้วนะ ตอนเนี้ยเขาดีแล้ว แต่ว่าก็ต้องไปหาหมอ รอไปหาหมอวันนี้ก่อนว่า จะนานหรือเปล่า การไปหาหมอที่เป็นอะไรที่ว่า นานมาก บางทีก็เป็นวัน บังเอิญวันนี้ ไม่มีเพื่อน เพื่อนลาหยุดก็เลย ต้องช้าหน่อยแหละวันเนี้ย เดี๋ยวรอน้องก่อนนะคะกำลังมาแล้วสุดหล่อ หล่อจนสายหมดแล้วเนี่ย มันนัดหกโมง เอ้ย นัดเจ็ดโมงมันมาสักเกือบแปดโมงแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มันจะได้กลับบ้าน ไปเดี๋ยวเอาลูกกุญแจไปเปิด กดแล้วยัง
กดแล้ว
ตายแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตัดอ่ะ คลิปนี้ต้องทิ้งแล้ว ไปเดินทางกันค่ะ ถนนหนทาง ภูเขาสวย มีหมอกลงด้วยวันนี้ ดูบรรยากาศการเดินทางไปหาหมอวันนี้ ใครบางคนนั่งเฉยเลย อ้าว ช่องเขาตรงเนี้ยสวยมาก เวลาไปเวลากลับชอบดู ให้ดูบรรยากาศสวยๆของการเดินทาง เผื่อใครๆผ่านมาทางนี้ จะรู้จะได้รู้ว่าบ้าน Pa indy channel อยู่แถวนี้ เอาถือไว้ก่อน ถ่ายให้มันเห็นพื้นด้วยเห็นภูเขา ปศุสัตว์ สวย เป็นวิวที่สวย วันนี้ ตอนนี้ป้าได้ที่จอดรถแล้ว ได้จอดชั้นสี่ ยังไม่เคยมาจอดเลย ที่โรงรถโรงพยาบาล เนี่ย ครั้งแรกที่มาจอดรถ ไม่รู้ว่ามีกี่ชั้นเพิ่งเคยมา ลงรถ ลงมาจากชั้นสี่ ลงมา ถึงชั้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวก็ตกบันได เดินเลาะ เดินเลาะมา อาหารเช้าข้าวมันไก่ อาหารอาหารเช้าข้าวมันไก่ที่โรงพยาบาล แต่ป้ากิน กะเพราไข่ดาว <laughs> ดูเละๆไปหน่อย <laughs> กินแล้วหิวอ่ะ หิวมาก บริเวณ แถว ถนนแถวหน้าโรงพยาบาล เดินเดินเลาะเล่นไป ให้ดูบรรยากาศ ของขายเยอะแยะ ตามข้างทาง นี่คือถนนหน้าโรงพยาบาลเลยค่ะ ของขายเยอะแยะ กินกล้วยกันไหม ให้หนุ่มน้อยเดินออกข้างหน้า เหงื่อท่วมเลย ป้าพาไปเดินเลาะออกกำลังกาย
เดี๋ยวก็ตาย ไม่ ไม่ห่วงความมั่งมี
ของขายค่ะ ข้าง ข้างทาง ทางเข้า โรงพยาบาล อย่างนี้ก็มีนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย ทำไมเอาสร้อยเอาแหวน <laughs> ของกินของขายเยอะแยะค่ะ นี่ เดินเข้าโรงพยาบาลแล้วนะคะ คือว่าเรา เดินออกไปแล้วซื้อของขี้เกียจไปเอารถ เพราะว่าหาที่จอดยาก ขนาดเสียตังค์แล้วยังยากเลย เต็มเต็มเต็มที่ไหนที่ไหนอ่ะ ขนาดมีที่จอดรถเยอะแยะนะคะ ยังมีแต่เต็มเต็ม เข้าโรงพยาบาลแล้ว พอก่อนนะคะ นั่งนั่งรอยาวไป ดูดูคิวก่อน หันหันมาดูคิว <laughs> พัน ร้อยเจ็ดสิบเก้า คนที่มาโรงพยาบาลตอนที่มาถึง ประมาณแปดโมง กว่าๆ นั่งรอยาวไป ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ ตามนั้น เพราะคนอื่นเขาก็รอเหมือนเรา